เลย เฮ้ย กินข้าวแล้วแล้วกลับลงเมื่อเที่ยงพี่น้องบัดนี้ สบายดีพี่น้องพบพอกับส่องบ่าวดาวพี่น้อง ได้ได้เฮ็ด
ได้ยังไง
ฮะ
ได้ยังไง
ได้ยังมาฝากแม่น้ำฮะ
ได้ยังไง
ได้น้ำมาอีกแล้วป้าลุง
จับเพชร
โอ้ยน้องเนยได้ของมาฝากอีกแล้วเปิดเปิดถุงออก
นี่ นี่ทำไมไหน
อุ้ยหน่อไม้ใหญ่ป้าโถหน่อไม้มาฝากกำลังคิดจมอยู่พ่อกำลังหายแม่น้ำอยู่
นี่นี่
ป้าได้เฮ็ดอีกอือเฮ็ดหนางัวได้เนี่ย อืม
เหมือนว่าทงดางนี่
ใช่ เออได้หน่อไม้มาฝากป้าลุง
แก้วเหตุ
มันมันนั่งคิดว่าเฮ็ดเฮ้ย
อะไร เป็นพระพันปี
เงินห้าพันกีบป่ะคะ ไปซื้อหยังพ่อสิชอมรถให้เลยนี่
พันปีนี่
อืมใช่
นี่
โอ้ย เป็นอะไรมันหัวแห้งบ่
เอากระซาบมาพุ่นละ
นี่
พ่อสิชอมรถให้น้องเนย
นี่ นี่พันปีนั่น
โดย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาใหม่เอาใหม่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ กำลังจะซ่อมรถให้
ซ่อมรถให้น้องเลยจ้าพี่น้อง
ถอดปลั๊กให้เนี่ย
ฝากอะไร
เด้นะปลั๊ก
เนยเนยมันสิช็อตมือได้เอาไหม เราสิมาซ่อมรถให้มาเบิ่งน้ำใหม่น้องเนยเอามาฝากพี่น้องเอ้ย นี่จ้าพี่น้องน้ำใหม่น้องเนย เอามาฝากป้าโถ อืมน้ำใหม่ไผ่ป่าได้จ้าอันนี้ อันนี้สิเป็นพันธุ์หน่อไม้ไผ่ป่าบ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้าน อู้หน่อไม้ไผ่ป่าเบิดได้ดาวนี่ อืม พอดีแกงเลยแหนงมันนี่พอดีปอกแกงพี่น้องเอ้ย อืม มันเลยเห็ดให้อยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้ว
เป็นอะไรอีกแล้ว
เอาหน่อไม้มาฝากขอบใจเด้อ น้องเนย มันเป็นอะไร ขี่ได้ให้มันหัวนี่เนยฮะ ให้พอจอดรถให้
เจ้าน่ะจอดมาเป็นบ่แม่
โอ้ยไม่นานสิหูจักอีหยังไม่นานจอดบ่เป็นดอก
จอดเกิดเป็นยังเป็นแมวนะเนอะ
โอ้ยมันดงขี้ดินน่ะ
เนาะ
เอาขึ้นมาหน่อยๆเอ้ย ปิดหน้าไฟ
ย่างก็จอด
ถอดไปได้
โย่เยี่ยมเลย
เด้ แค่มันหัวอยู่แต่
เว้ยเสียบหู
งัดใส่ซองเนี่ย
งัดเอาเลย
เยอะ
มันงัดง่ายกว่ารถจักรป่ะเนี่ย
โอ้ยไอ้ไก่งัดเป็นยังได้ ไก่ขึ้นมางัดเปี๊ยดเป็นยังได้
เฮ้ย คันว่าเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
แหบหู ด้วยเนอะโอ้ย
ไปจักก็
เห็นได้แต่แหบหู
คน คนละอันนั้นกันเลย เนี่ยมันเต้นเข้าไปอีก
<laughs>
ถอดเถอะไป
เนย
แต่กันไว้
ลองไปกระตูดให้น้อง
กันไว้ก่อน
อ่าพี่น้องเอ้ย
กันไว้บ่ลูกไม้นี่
โดย
จะไปทำว่าดอกไม้
ไก่คือกระตาทั้งลุม
หน่อไม้
ไปแล้วพักอาศัยก็ไข่ทั้งนั้นแหละบัดนี้
อืม
อีเรื่องใหญ่ไปอีกแล้ว
มันไข่อยู่ใส่
นั่นแหละ กับผูพ่อบ้างเลยแหละ คือเป็นห้า
อะไรโอ๊บโลกอะไรละ
คือเป็นห้าไข่น้ำพืชเนี่ยที่นี่ก็ไข่ยังมีไข่เลย เรียนมาเลย
อืม ซ่อมรถถีบให้น้องเนยปั่นไป ห้านค้าปั่นไปซื้อขนม ไปเล่นกะหูจักทางมาบ่แม่นไปเล่นจนค่ำจนมืดแล้วสิบ่ให้พ่อดาวซ่อมให้บัดนี้
เบ็ด
อ้าว
เบ็ดอีเนยบ่
ที่ขนมมาก็หาดอกมา
โดย ต้องหูจักความ
ไปจักตัวมาเด็ก
หูจักความก็บ่ซ่อมให้ โอเคบ่
คือนักแค่อันเสือกอันนี้นะ
จะได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเป็น ซื้อรถถีบให้น้องเนย ซ่อมมันพังมากกับพ่อดาวซ่อมให้ เนยต้องขี่และต้องหูจักรักษาเด้อ บ่ให้ขี่ไปจอดตากแดด ขี่แล้วก็เอามาห่มบ่บ่แม่นถิ่มหันถิ่มนี้และคันถิ่มหันถิ่มนี้มีน้ำยึดบัดนี้ บ่ให้ขี่เลย
เอาไปหมูขี่เฮ้ยแล้วเหรอตัวเอง
ต้องขี่แล้วต้องรู้จักรักษา ห้ามให้ไผขี่แล้วขี่ผู้เดียว
ตัวเองมันหมูขี่ ขี่ขี่เป็นนะ
ซ่อมยากบ่จ๊ะนี่
ผมก็เนี่ยอ๋อ
คันคนเฮ็ดเป็นนะเนาะ เออเดี๋ยวใส่ออกมาได้
เฮ้ย แม่แองก็ใจเรื่องค่ะ
เครื่องสูบลมพี่น้องเอ้ยทันสมัย เดี๋ยวไปจับได้ลูกปลั๊กไฟได้ค่ะ
เมื่อได้จะบทปะเนี่ย
เจ้าจึงเอาเปรียบชายไฟ
มันหัวบ่ได้บ่ปิดบ่
เอาออกเด้อหัวกอกมันจะมันเปียก
รู้สึกว่าแม่มีอยู่ไหน
หัวกอกมันพอแล้วไงหัวกอกมันตีนนะครับน้ำถือจ้ะฮะ
ถอยออกดู เนยดึงออกเลย
โอ้ย
เห็นเลยเนย
พอย่อขึ้นก่อน น้ำย่อยใช่ไหม
เห็นแล้ว
ย่อกระซ้ำก่อนทำให้เขาดึงหัวใส่กอกออก
เห็นบ่มันหัวแล้ว นั่นแม่นแล้วค่ะเนาะ
เอาไม่เสียไว้ ไม่เสียไว้จะได้เป็นหัวนะไม่ต้องจัก มันต้องหาต่อมันมาให้เสียไว้
จอดแบบบ่ต้องเปลี่ยนสายหั้นนะ จอดแบบบ่ต้องเปลี่ยนสาย
มันต้องมาใส่ออก
อืม
มันมันสบาย
โดโดโดตกตาม
พอซ่อมให้แล้วต้องรู้จักรักษาเด้อ
โด โดโด
ทางอยู่แม่น้ำว่าวนี่
เลื่อยใส่รถบ่มีบ่เสียงมึง มีใส่รถแล้วมาตัดใส่
ตัดสายนั่นได้ยังบ่เข้าใจ
ตัดใส่แล้วแปะใส่แล้วยางจอดใส่
เด ตัดใส่รถนี่นะในนอก
อืม
ทูกับแป้นี่ก็ได้
อ๋อ
จะได้ตีนรถมาห้องอันบงขนาดนี้
บ่มันหัวนะบ่บ่มันนั่นน่ะบ่
เหยียบไฟ
อืม
เล็กขูดไปใช่เนาะ
เรียกอะไร เรียกอะไร
เล็กการตัดแก้วเอาดิ
พวกมีมัน
แม่งูได้นี่จะมาโคบมาเขียนดี ดอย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 
จอดรถให้น้องเนยอากาศก็ร้อนร้อน
ดอยดอย
เอาเอาเอาไปกงมันบ่เรือแต่เล็ก
มันก็ได้ ไปกาวจนไปใส่
เอ๊ะตามสุด เดี๋ยวไอ้ถุง
เด้อเด้อตอกตามเด้อเด็กตอกตามน้องเพลง
อืมถึงหน้าพ่อเมื่อบัด
เห็ดเอง
อืมสงกรานต์ตัวเองก็เป็นนั่นน่ะ
นี่
ยางมันมากับมันบ่ตัวนี้ เออยางอย่างดีเลยได้นี่
เอาหามนี่กาวนี่
เป็นนายต้องเฮ็ดต้องให้นั่นไว้
ถู ให้บงให้กาวมันติดติด
คือบ่เซ็ตซะ
อะไรจึงเจ๊กันถู
ก็หมุนออกหมุนออกหมุนออก
ไปเหยียบยังไง
พอดาวถามขี่ไปเหยียบยังไง หืม ตอบพ่อเลยไหม เหยียบน้ำบ่ ขี่ให้ไปตามทางเดี๋ยวบ่ได้เป็นออกนอกทางเหรอ
เอาขีน้ำตา
เนี่ยโอ้ยหมุนออก ตัวนี้มันแข็งดีดูนี่
อืมตัวนั้นคือยังแข็งอยู่มันมันสิซึมบ่จังเนาะ
มันซึมคือกัน ตรงนี้
แต่มันก็กล้าโบกนั่นนี่นะ
หืม
นี่มันก็กล้าโบกนั่นนี่
โอ้ยตัวเองเห็นมันกา ก็สิแล้วพี่น้องเอ้ย ล่าสุดพี่น้องเอ้ยสิเขาไปซื้ออัน ไปซื้อหยังก่อนนะ
ยางมาจอดรถยางแปะ
ซื้อยางแปรรถ
ยังเป๊ะ ยังเป๊ะยังเป๊ะยังเป๊ะ
ล่าสุดพี่น้องเอ้ย ได้ไปหันค่ะอยู่ดี
ติดกันเลย
หึ ไปซื้ออันนี้มาพี่น้องเอ้ย ซื้อกาวบ่ซื้อหยังบ่แผ่น
ยังแปะ
แผ่นจอดยางแผ่น
ไอ้
อยู่ลงมา
เลิกถึงทางไหนที่
ฟ้าปอดลงนี่ตกปอก
เอาไม่ที่หักได้บ่
เออมา
ใช่แต่ว่ากูนอนอยู่เทิงพอได้ได้บ่
ที่ว่าเขียนว่าเห็นเธอ
พอลงตารางเบิดเลย
โอเค เฮ้ย
โอ้ยพื้นมึงดู
ที่ไหนจะผากไว้ในนี้บ่แม่นติ บ่แม่นบ่
อ๋อมันต่างกันเลย
เอามาเสียไว้ก็บ่
มันหูเนาะไอเสียบ่อยู่
จุ่มไหม
ไม่มันออกแล้วใช่ไหม
เอาเสียแดงน่ะไปเสร็จนะแล้วก็คันไดหน่อยเนย เอามาเสร็จมันแห้ง
ตัวใด เป่งลมออกหูบ่มันหัวเลยพี่น้องเอ้ย
มีตัดตัด มีตัดตัด มีตัดตัดบนมันใดบนนี้
เดี๋ยวเห็ดมัน
กำลังสิจอดได้อพี่น้องเอ้ย
อะไร
จอดแล้วบัดนี้
และอีกครั้งหนึ่งวันนี้
โดย ตัด
ตัดดิค่ะ
ตัดเล็บมันมักใหญ่
โอ้ อันนั้นเด้อ มันเลือจอดจอดล่อไว้เด้อ ก็มันเรือเอามาล่อมันใครนี่ จอดไปอยู่ตอนนั้นมันบ่ถึงอันเดียว
ใส่กาวไปก่อนเนาะ
นี่แหละพี่น้องกาวที่เขาเจ้าดึงดาวนะ
ดึงดาวได้เลย
หัวดมร้ายเลยกัน เมา
เออเออ
เออดาวลงมาอยู่แค่นั้นได้หลายดาวนั่นดู
นี่แต่ดาวลงมาเลยบ้านดึงดาว วัยรุ่นจะได้วัยรุ่น
<laughs> อุ้ย แค่ได้กินก็สิปวดหัวตายเลย
สูบเข้าไปใส่ถุงยางแล้วก็
สะพานน่ะเนาะ เขาว่าเขาว่ามันรับ มันเบิดมันเฮ้ยแล้วเขาก็ถึงที่ปูนนี่
แม่เพิ่งอยากกินไป
เอาอยู่นี่
เขาเอาอิหยังเฮ็ดกาวนี่
จุ๊บเดี๋ยวมันบุจะ
บ่เป็นยางบ่ยางอะหยัง
ก็สิย่างก็ติมันอยากติด
จังเหนียวเนาะ
ดมไปหยังแล้วก็บ่ฮู้จักดมทำไม ดมแล้วก็เมาร้อนแล้วก็ มีความสุขแล้ววะร้อนเมา
เป็ดบักแห้งนั่นแต่แต่ นอนอยู่ใน
อุ้ยกาวจนแห้งเบิดเลย
มันไหลดาวมันอยู่
ก็แนวมันก็แนวนี้แหละก็ให้มันแห้งจะก่อนถึงจะหารมัน
มันไปติดอยู่บ้านมันไปติดอยู่บ้านสุสาน
อ้าว
เธอก็ว่าเหมือนไม่เคยทำจากเถื่อนี่นะ
ก็ค่อยบ่เคยทำนะเนย
รถจักรก็จอดมาแล้วขี่คู่มือนี่ก็บ่แม่นบ่ล่ะ
แหน่เธอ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 ก็สิขี้โม้จักหน้อยพี่น้องเอ้ย
ขี่มุ
จอดผิดอันดูมันซะเนาะ
เขาว่าเอานี่ก็อยู่ นั่นเลย
เคาะไป
เอาไว้นะ
จับไว้เออต้องซอยพอโอ้จักความ คักลิงหน่อย ดีใจบ่สิได้ขี่รถแล้วบัดนี้ ดีใจ
ดีใจ
เห็ดแห้งเพชร
มันจังอยู่มันจังติดมันจังบ่หัว ว่าหันเจ้าก็เอาอันนี้บ่จอดนั่นน่ะ
จะได้
จอดรถจ้ะนะ
อ่ะ
อืม จังอยู่เนาะ เคาะคักแน่ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว
แล้วอีกครั้งหนึ่งมันมัน
เนี่ย ยังตีรถเก่ากับผมมีบ่สิ
มันบ่มี
ที่ห้องอันบ่คนไผใหม่
มีแต่ตีนหายางอันนั้นก็มี
บ้า
ให้คือ
ไปขึ้นอยู่
จอดตีน ตีนได้บัดนี้ตีนหนาน่ะ ตีน
สบายดีปะลุง
นางแม่มก็มาเล่นน้ำ
ตีล้างนะเป็นไงบีบมึงด้วย
สบายดีป้าลุง
บีบด้วยตีล้างนะ
แข็งอยู่ค่ะ แข็ง จอดตีนล้างไปแล้วแล้วบัดนี้โอ้ตาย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  คู่มัน
เจ้าเหยียบสายไฟสิเด้อ
โดยใจ
ที่เป็นห่วง เขาจะนอนนั่นเป็นเต่า
จ้ะ
ไม่เป็นเป็นตัวไม่ได้กินขนม
เพิ่นน่ะสินอนนำแม่เฒ่าเบิ่งนางสองคนเฮาเพิ่นเว้ากับแม่เฒ่า <laughs> สิมานอนนำแม่เฒ่า เพิ่นว่าแนวใดแม่เพิ่นสิมานอนนำเจ้าอีหลีนี่
มัน มันถามแม่แม่นายแม่นาย อาทิตย์นอนแล้วแม่เฒ่าแม่แรง
อือ เออแล้วว่าแนวใด
แม่นายมันมากมาก
อืม
เออถ้าสินอนน้ำเจ้า
อืม
ทำแม่นายเป็น
แม่นบ่เนย สิมานอนนำแม่เฒ่าสิบ่ให้บ่ สิบ่
แล้วก็อาบน้ำก่อน
เดี๋ยวได้เคยมานอน
เออเฮาก็อาบน้ำก่อนว่าซั่น
หาอาบน้ำ
มื้อวานจักอาบหรือบ่นี่ นานยังบ่ทันอาบน้ำอยู่
ไปอาบเดี๋ยวนี้ซะ
อาบไป
ผิดเท่าได้จังเลย
อยู่เทิง
จริงจะเรื่อยๆเลยนี่นี่นี่เดี๋ยวไปนี่เห็นเลย ไปไปเอาไปอาบน้ำเด้อ
ถ้านอนน้ำไม่เฒ่าบ่ให้ข้าวน้ำ
จากจากก็เด้อ
ต้องนอนกว่า เออถ้าสิอาบดอกน่ะ
สิแล้วได้พี่น้องบัดนี้ สำเร็จไปแล้ว จอดให้ลูกสาวเพิ่น
นี่เนย ไปสุกล่อมาก่อน รถเข็นน่ะไปสุกมาหา
ตาจนแดงตาโต
ผมซิ่งไปต้มหมม่วงกูป่ะ
แล้วแล้วพี่น้อง
เออ
จอดให้แล้วนะ
เดี๋ยวไปรถ ไปเลย
ไป
เอาไปเดียไม่ได้จ้ะ
ซิ่งซิ่งบัดนี้โอ้ พี่น้องบัดนี้บ่ดาวเพิ่นจอดแล้วแล้วน้องเนยก็ได้ขี่แล้วบัดนี้ ได้ขี่รถถีบหน่อยแล้ว นี่
เอ็ด
โอ้แบกก็อยู่อยู่ <laughs> นี่ ดีใจบ่เนยบัดนี้
ดีใจ
ดีใจ ได้ขี่รถดีใจแล้วเนาะบัดนี้ สมใจ
มาบ่เห็นหยุดไว้เด้
<laughs> บัดนี้สิมาซ่อมมัน
รถเข็น
รถเข็นนะไปจอดพุ่นไปจอดพุ่น มันยังแดดอยู่มาแรกจะขี่ไปเบิ่งพ่อเจ๊ต่อ
เจ๊ตัดเอ้ย
โอ้ยอันชุดกับรถที่จะมาคือกันแถวเลยบัดนี้ <laughs> ชุดโกโกวา
นี่นะนี่ คืออยากคือกันไหนกับกูตัว
โดย ได้ขี่รถถีบหน่อยแล้วบ่เห็นบ่ได้ขี่เฮิงเติบเลยเด้เหตุมันพังเฮ้ย ปีมันหัว พอดาวซ่อมให้ ขอบใจพ่อดาวแล้วแม่บัดนี้
ไปเด้อ
ใช้ค่าซ่อม
ใช้เงินค่าสอบนะ
นะ
วิ่งขับ
เปิดร้าน เปิดร้านซ่อมให้ได้ได้
<laughs>
เย้เอาขับไหน
โดยคำไว้นั่นนี่ละเออรู้จักรักษาของเด้อนี่
เก็บมาแน่เนยนะ
บาอลีดมากก็ขี่ไปพร้อมอลีดเลยขึ้น ขึ้นไปซื้อขนมก็ขี่ขึ้นได้น้ำเขาเลยบัดนี้
เพราะว่าให้ให้พอให้พอตัวน่ะอันหนึ่ง
สิซ่อมต่อวันนี้ลา
บ่ เอา
อะไร
เลยพี่น้องเอ้ย
ปรุงไว้ลูก
ปงเมียนปงลง
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส้มขอบใจป้าลุงก่อนที่เขามาเบิ่ง
ขอบใจเด้อ
โดยจ้าสบายดี
ใช่ป้าลุง
บ๊ายบาย
บาย